แสงสลัวในห้องน้ำ ฉันยืนอยู่หน้ากระจก เตรียมแปรงฟัน แต่สังเกตเห็นอะไรแปลกๆ เงาในกระจก มันขยับช้ากว่าฉัน ฉันขยับมือซ้าย เงาขยับมือซ้ายตาม แต่ช้ากว่าเสี้ยววินาที ฉันเริ่มใจไม่ดี ลองยิ้ม เงาไม่ยิ้ม กลับทำหน้าบึ้ง นี่ ใครน่ะ ฉันถามเสียงสั่น เงาในกระจกค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาของมันดำมืดสนิท ไม่มีความเป็นมิตรใดๆทั้งสิ้น มันแสยะยิ้ม ตอบกลับด้วยเสียงแหบพร่า ฉันคือตัวตนที่แท้จริงของแก ฉันผงะถอยหลัง ชนเข้ากับผนังห้องน้ำ เงาในกระจกค่อยๆเอื้อมมือออกมา มือที่ซีดเซียว เย็นเยียบ ราวกับน้ำแข็ง อย่าเข้ามานะ ฉันกรีดร้องสุดเสียง แต่มันสายเกินไป มือเย็นเยียบคว้าเข้าที่คอฉัน ดึงฉันเข้าไปในกระจก ตอนนี้ในกระจกบานนั้นไม่เหลือใคร นอกจากเงา เงาที่แสยะยิ้มอย่างน่ากลัว มันคือฉัน หรือไม่ใช่